ถ้าเจ้าบูฮูสิ่งนี้ห้ามไปเหตุธุรกิจอย่างเด็ดขาดเจ้าคบว่าคน9 7เล้มเหลวกันไปหมดแล้วตอนนี้ถ้าว่าเจ้าบูฮูสิ่งนี้เจ้าห้ามไปลงทุนอย่างเด็ดขาดถ้าเจ้าบลงทุนในตัวเองห้ามไปเหตุธุรกิจเพราะว่าเจ้าเหตุไปเจ้าก็เสียเวลาไปละละเจ้าจะพบความล้มเหลวสม่ำเสมอถ้าเจ้าบลงทุนในตัวเองการลงทุนในตัวเองมันคืออย่างหนึ่งเลยเจ้าต้องลงทุนในการเห็นรูสองเจ้าต้องเปลี่ยนไม่เสร็จในหัวของตัวเองก่อน สเจ้าต้องมีความเสื่อมันใน,ในตัวของตัวเองถ้าเจ้าบุคาดสิ่งนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเจ้าบ่มีวันจะสําเร็จอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะวตอนนี้หลายๆคนที่ว่าเฮ็ดธุรกิจไปไม่มีความเสื่อมันในตัวเองบ่ยอมที่จะลงถึงในการเห็นหูบ่ยอมที่จะลงถึงในการเปลี่ยนไมเสร็ตของตัวเองยังคิดแบบวิธีเดิมๆยังคิดลบอยู่สม่ําเสมอยังใส่วิธีเดิมๆบบได้ใส่วิธีใหม่เลยทุกคนเข้ามาปึบบบได้ลงถึงในตัวเอง ลงทุนแต่เงินเท่านั้นเงินเป็นเรื่องที่ธรรมดาและเป็นเรื่องที่โบสำคัญเลยถ้าฉะนนั้นการที่เจ้าจะส้่งเงินเป็นจำนวนหลายจำนวนมากมายมหาศาลเจ้าต้องเริ่มต้นด้วยความคิดของเจ้าก่อนเจ้าต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเลยถ้าเจ้าโบเสื้อว่าตัวเองสามารถสำเร็จได้ถ้าเจ้าโบเสื้อว่าตัวเองสามารถเหตุคือคนอื่นได้เจ้าจะบมีวันได้เงินเป็นหลักแสนหลักล้านได้อย่างแน่นอนเจ้าลงทุนไปมันก็บ่มีประโยชน์ถ้าหากวันหนึ่งเจ้าคาดความเสื่อมันในตัวเองเจ้าคาดในการเฮียนหู การลงทุนที่ดีที่สุดเอิ้นว่าการลงทุงนในตัวเองลงทุนในการเรียนหู้ลงทุนในการพัฒน,นาเองลงทุนในการเปลี่ยนแปลง,แ,ปลงแนวคิดลงทุนในการที่ว่าจะเห็นวิธีใหม่ๆวิธีการใหม่ๆในการที่ว่าจะไปต่อในด่านนั้นให้มันดีที่สุดอันนั้นเอิ้นว่าการลงทุนที่ดีสุดเหนือกว่าเงินถ้าเจ้าบ่ฮหุ้สิ่งนี้ห่ามไปลงทุนอย่างเด็ดขาดว่าเจ้าจะลงทุนอะไรต่างๆก้วแต่เจ้าจะมีโอกาสล้มเหลวลายกว่าสําเร็จ ฉะนั้นมือนี้ถ้าเจ้าอยากจะเหตุธุรกิจอันใดอันหนึ่งเจ้าต้องกล้าที่จะแหลกกล้าที่จะลงทุนในความคิดของตัวเองกล้าที่จะเห็นหูกล้าที่าจะเสื่อมมันในตัวเองถ้าหากเมื่อใดเจ้าล้มเหลวไปเจ้ายังมีความเสื่อมันในตัวเองอยู่ว่าเจ้ายังสมัครไปต่อได้นั่นแหละเป็นคนจริงสามอันเลดได้จริงครับเจ้าการันตีเลยว่าชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนถ้าเจ้าลงทุนในตัวเองก่อนโดยที่บอสใส่เงินโอเคเนาะ หวงว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้แก่กับทุกๆคนแล้วถ้าว่าเห็นคลิปนี้ดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแบ่งปันให้กับผู้คนอ้อมข้างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอเจ้าดุนบัณฑิตสบายดี